สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนนักศึกษาระดับมัธยมปลายจากกศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์จะมานำเสนอโครงงานประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ โดยมีรายชื่อผู้จัดทำโครงงานดังนี้ 1. นางสาวพลมนสิทธิ์น้อย 2. นายสุวัฒน์กงแก้ว 3. นายภัควัฒน์นุตประภัย ปัจจุบันอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีในสถานการณ์แพร่กระจายระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในภาคตะวันออก มีแรงงานจำนวนมากและมีประชากรแฝงหนาแน่น จึงเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อผลกระทบการแพร่ระบาดและติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญมาในช่วงนี้ ประกอบกับทางกศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ได้รับนโยบายกระทรวง ธิการและสำนักงานกศน.ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักศึกษาและประชาชนตามมาตรการการควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้อง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้คิดจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์เนื่องจากสถานการณ์ระบาดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ที่ไม่มีทีท่าว่าเชื้อไวรัสโคโรนาจะลดลงได้ง่ายทำให้เราต้องป้องกันตัวเองมากขึ้นจึงได้เกิดความคิดโครงงานชิ้นนี้ขึ้นเพื่อช่วยลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาจึงประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เป็นการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์และแหล่งไฟฟ้าและบรรจุเข้าแบตเตอรี่เป็นการสำรองไฟฟ้าเพื่อนำมาใช้กับประตูพ่นแอลกอฮอล์โดยมีตัวเซ็นเซอร์และการตรวจจับเคลื่อนไหวเปิดปิดอัตโนมัติและเคลื่อนย้ายได้สะดวก สามารถถอดประกอบประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ในขณะเดียวกันนั้น สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นแหล่งไฟฟ้าโดยใช้อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้ากระแสเป็นไฟฟ้ากระแสสลับจ่ายเข้าระบบไฟฟ้าภายในบ้านได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อลดการแพร่ระบาดและติดเชื้อไวรัสโคโรนามีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องอย่างหนักในปัจจุบัน 2. ส่งเสริมปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและประชาชนร่วมกันใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด 3. เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้อื่นสามารถนำประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วย ระบบโซลาร์เซลล์ไปผลิตใช้เองได้
ต่อจากนี้ นะครับจะ อธิบายวัสดุอุปกรณ์ในการทำประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์100 วัตต์ 12 โวลต์ 1 แผงครับ วงจรไฟบ้าน 1 แผง แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 100 แอมป์ 1 ลูก ตัวควบคุมโซลาร์เซลล์ 1 ตัว รีเลย์หน่วงเวลา 1 ตัว ปั๊มน้ำพ่นหมอก 12 โวลต์ 1 ตัว อินเวอร์เตอร์ 150 วัตต์ 1 ตัว ถังน้ำแอลกอฮอล์ 1 ถังครับ ก็จะมีแอลกอฮอล์ 100% อยู่ 1 แกลลอนครับ ต่อไปครับการประกอบ ประตูพ่นหมอกนะครับ ก็จะมี เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว 1 ตัว หัวพ่นหมอก 2 มิลอยู่ที่ 5 ตัวนะครับ สายน้ำอยู่ 10 เมตร ท่อ PVC 6 หุน อยู่ที่ 5 ท่อนนะครับ ความสูงของประตูพ่นหมอก ก็อยู่ที่ 2 เมตร ความกว้างของประตูอยู่ที่ 1.8 เมตร ความหนาก็อยู่ที่ 65 เซน ต่อไปนะครับเป็นการสาธิต แล้วการใช้งานของประตูพ่นหมอกนะครับ เมื่อเราเดินมา ถึงประตูหน้าประตูอยู่ 2-3 เมตร ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวก็จะทำงาน ไปที่ปั๊มน้ำสั่งให้หัวพ่นหมอกพ่น ในเป็น ระยะเวลา 10 วินาที แล้วก็จะหยุดลงนะครับ
วัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับ เราจะได้พลังงานไฟฟ้า จากโซลาร์เซลล์มาบรรจุในแบตเตอรี่แล้ว เราสามารถนำพลังงานไฟฟ้ามาเพื่อใช้ภายในบ้านได้ คือการต่ออินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์เพื่อนำมาใช้ภายในบ้าน และสำนักงานอาทิเช่น เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมเจลล้างมือ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้
สรุปผลการทำงานนะคะ จากการทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยการใช้เปลี่ยนรูปแบบพลังงานได้ผลว่าคนในกลุ่มมีการนัดแนะปรึกษาหารือ และมีการวางแผนแบ่งงานหน้าที่อย่างเป็นระบบชัดเจน ทุกคนให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้มาเพื่อประกอบการประดิษฐ์อุปกรณ์ ทั้งยังแบ่งปันวัสดุอุปกรณ์ทำให้สามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลงได้ไปได้ ทั้งยังได้ความรู้ประสบการณ์ในการใช้อุปกรณ์การช่างได้อีกด้วย ทั้งนี้อุปกรณ์ที่ทางผมได้ประดิษฐ์ขึ้น คาดว่าอาจจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์และพัฒนาต่อไปได้ในภายภาคหน้า ค่ะสำหรับการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องประตูแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงประดิษฐ์โครงงานชิ้นนี้คะ
เพื่อลดการแพร่ระบาดกระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ
แล้วคิดว่าโครงงานชิ้นนี้จะช่วยให้เกิดประโยชน์อย่างไร
เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยการนำพลังงานระบบโซลาร์เซลล์มาใช้ทดแทน แล้วก็จะมีการสร้างประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ แล้วก็จะมี การนำกระแส จากโซลาร์เซลล์ที่เราได้ มาใช้ภายในบ้านได้ด้วยครับ
โครงงานชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ และผู้อื่นสามารถทำขึ้นเองได้ไหมคะ
สามารถทำขึ้นเองได้ครับ ราคารวมแล้วใช้งบไม่เกิน 3,000 บาท วัสดุอุปกรณ์สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป หรือสั่งจากอินเทอร์เน็ต
ขอบคุณค่ะ